สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ หวัดดี FC สู่ผู้สู่คนนะคะกำลังติดตามอยู่มื้อนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะ4บ่
วันที่ 5 ครับ
ที่ 5ค่ะ
เออวันที่ 5เนาะ
ที่ 5 ครับผม
ครับ
วันที่5กรกฎานะคะวันที่5กรกฎาคม2567ใกล้สิฮอดแล้วนะคะจวนจ้อมอใกล้มื้อวันที่9นะคะวันที่9แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าค่ะไปร่วมสร้างพญานาคเก้าเศียรพร้อมกับศาลานะคะศาลาเพิ่นเฮ็ดอีกหลังหนึ่ง ค่ะศาลาไว้สำหรับแขกรับคน FC ไปนะคะทางไกลทางไกลไปก็สิได้สะดวกสบายแต่ว่ามันเป็นสองชั้นสูงคักนะคะ
ครับ
เพราะว่าทางพื้นเพิ่นต้องได้เทก็ได้รองบอีกบัดนี้แม่ครูก็เลยว่ารอวันที่9เนาะค่ะได้งบเท่าใดเราก็ค่อยเฮ็ดไปเพราะว่ามันก็แบ่งกันนะคะเทิงไปสร้างพญานาคนำเทิงศาลานำนะคะส่วนวันที่15อีกแม่ครูก็ต้องเฮ็ดไปวัดป่าบ้านมืดอีกจั่งซี้น่ะค่ะมันได้แบ่งไป
ครับผม
ค่ะมันหลายหม้องเนาะค่ะหลายหม้องหลายที่ส่วนวัดป่าบ้านมืดก็คือสร้างมหาเจดีย์เนาะค่ะสร้างมหาเจดีย์เพราะว่าก็บ่ทันแล้วพร้อมกับแดนนรกแดนนรกก็แนวสร้างผู้เดียวนะคะสร้างเสย
ครับผม ครับ
<laughs> แล่นหลบหน้าหลบหลังค่ะแต่ว่าปู่ก็บ่เร่งดอกค่ะค่อยเป็นค่อยไปนะคะค่ะผู้ใดอยากร่วมบุญนะคะอยากมาแห่ต้นผ้าป่าก็ขอเชิญได้นะคะวันที่9นะคะวันที่9กรกฎาคมพร้อมกับวันที่15กรกฎาคม
ครับผม
หลังจากนั้นก็คือวันที่19อีกนะคะวันที่19แม่ครูก็สิเฮ็ดผ้าป่าสามัคคีนะคะเป็นงานมุทิตาของพระอาจารย์ดวงดีนะคะ
ครับผม
ค่ะลูกหลานหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็สิได้มาร่วมบุญเนาะค่ะร่วมบุญนำกันถือว่าเป็นบุญใหญ่อีกบุญหนึ่งวันที่19แม่ครูก็เลยเอาแนวเสพแนวงานไปนะคะเป็นลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ทีมงานของแม่ครูเองก็มีนักร้องเนาะค่ะของอาจารย์เฉลิมพลมาลาคำนะคะผู้ใดรอติดตามอยากฟังเสียงอาจารย์เฉลิมพลมาลาคำก็มาได้กลางวันเด้อค่ะเด้อกลางวันวันที่19กรกฎาคมที่วัดป่าศาสนุบลวรารามตำบลบ้านเทื่อมแม่นบ่แม่นบ่
ครับ
ครับผม
เอออำเภอ
ตำบลเขื่อนน้ำ
ตำบลเขื่อน
อำเภอเขือน้ำ
ครับผม
ตำบลบ้านเทื่อมอำเภอเขือน้ำนะคะตรงข้ามกับอนามัย
ตำบลเขื่อนน้ำ
ตำบลเขือน้ำ
ตำบลเขือน้ำ
อำเภอบ้านผือ
ครับผม
<laughs> เว้าก็เว้าบ่ถูกเนาะ
ครับ
นี่ล่ะบ่แม่นบ้านเจ้าของเว้าหลบหน้าหลบหลัง
<chuckles> บ้านเทียม ตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือครับผม
เออเออบ้านเทียมบ่แม่นตำบลเขือน้ำ
ครับผม ครับ
ค่ะขอเชิญได้นะคะเพราะว่ามีแห่กลองยาวพร้อมกลองยาวก็เจ้าภาพเพิ่นเสนอ <laughs> นาคน้อยปวดขาจนย่างบ่ได้แล้ว <laughs> นั่งโดน
ครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะ ให้ว่ามาม่วนนำกันนะคะม่วนแห่กลองยาวพร้อมกับโปรยทานที่ FC เพิ่นฝากมาเนาะค่ะหลายผู้หลายคนค่ะแม่ครูก็ให้ว่าทุกงานที่แม่ครูเฮ็ดบุญแม่ครูก็สิได้มีโปรยทานไปว่านนะคะ
ครับผม
ก็ถือว่าได้สร้างบุญทำบุญนำกันค่ะเพิ่นถวายมาผู้ละคนก็ถวายน้ำถวายในจั่งซี้เนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นฝากมาทางแอดยิมแหน่จั่งซี้แตงโมหรือพ่อกบจั่งซี้เนาะค่ะ ค่ะเพิ่นก็มาถวายแม่ครูก็สิแก่น้ำไปถวายทางวัดนำเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะเพราะว่ามื้อวันที่19คนก็คือสิหลายค่ะแล้วก็มีโรงทานมีโรงทานน้ำปลาติพ่อ
คุณฟางครับ มีทุกงวดเลย
แล้วก็ยิ้มของชาติสุดท้ายอิหยังก็
สาดทรายค่ะสาด
เออชาติชายถวายน้ำ
โรงงานไอ้โรงทานน้ำเต้าหู้ค่ะ
เออโรงทานน้ำเต้าหู้นะคะมีแล้วก็อันผู้ใดก็เพิ่นว่ามีข้าวสารอาหารแห้งบ่ยิ้มเพิ่น
ครับเพิ่นก็ได้ติดต่อมาอีกครับ
เสียว่า เออเพิ่นบ่ติดต่อมาเนาะได้ยิน
ครับ ให้เพิ่นเรียกมื้อก่อนว่าเพิ่นสิเอาติดต่อมา
เออได้ยินข่าวแว่วๆเพราะว่าเพิ่นว่าวันที่9กับวันที่19จั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็อยากเพิ่นมาบ่ได้นะคะเพิ่นก็ฝากทางทีมเราจัดให้ก็ได้เนาะค่ะบ่เป็นหยังสิเป็นข้าวกล่องข้าวหยังก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะเดี๋ยวทางทีมเราก็สิได้
ครับผม
ให้เพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็ไปแจกคนให้จั่งซี้น่ะค่ะ คือวันที่9มันก็มีแห่กลองยาวเนาะค่ะสั่วสิแล้วได้ก็สิ4โมงเช้า5โมงเช้าพู้นล่ะ
ครับผม
ค่ะมีกลองยาวมีทีมงานกลองยาวมีนางรำจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ
ก็ได้ไปแจกกันเนาะค่ะเนาะ
โอ้วันที่เก้าได้ยินว่าแม่ครูสิไปจุดธูปเสี่ยงทายบ่แม่ครู
เออสิไปจุดธูปเสี่ยงทาย
ครับผม
แล้วบัดนี้มื้อคืนนี้แม่ครูฝันแล้วเด้อค่ะฝันดี้ดีฝันแม่ครูบ่เห็นปู่ตาจักเที่ยแต่ว่าได้ยินแต่เสียงคือกันคือกันกับ
โอ ครับ โอ้ครับ
FC ฝันนั่นล่ะ
ครับผม
FC ฝันว่า ได้ยินเสียงปู่ตาแต่ว่าง่วงมาเป็นแม่ครูจั่งซี้น่ะ
ครับผม
บัดทีนี้ คือแม่นแม่ครูหูแว่วก็บ่จักบัดนี้อั่น คือปู่ตาร้องก๊ากๆมาแหม
ครับ
17 17 17 17เลาว่าจั่งซี้ล่ะ
เออ
เอ้าแม่นหยังน้อบาดนี้ปู่ตาติซั้นงวกไปแต่ว่าก็บ่เห็นนะคะมีแต่เสียง
ครับ
คือว่า17 17เนาะรึแม่นแม่ครูคิดหลายเห็นไฟมันกะพริบนะ <laughs> ก็อย่าลืมเด้อรถแดงอย่าลืมเด้อค่ะเด้อ
<chuckles> ครับผม
แม่ครูว่าสั่งลอตเตอรี่ไว้แล้วเดะน่ะยิ้ม
โอ้ครับ
สั่งไว้แล้วสั่งไว้17กับ19
ครับผม17กับ 19
17 แล้วก็19ค่ะแม่ครูสั่งไว้เพราะว่า
ครับ
ย้านมันบ่ได้หั้นนะ
รถแดงนี่ไฟกระพริบมันกระพริบแบบใดแม่ครู
มันเป็นจั่งซี้มื้อนั้นแม่ครูจอดอยู่ประมาณสิทุ่มหนึ่งแล้วค่ะสิทุ่มหนึ่งแล้วบัดนี้ขาเหี้ยนเพิ่นไปล้างถ้วยล้างชามให้อยู่บ้านอยู่บ้านนาหวานน่ะ
ครับผม โอ้ครับผม
บัดนี้แม่ครูผัดอยู่บ้านชั้นที่สอง
ครับ
รถก็จอดไว้ปกติแม่ครูบ่ล็อกรถแต่ว่ารถผัดล็อกเองบัดนี้
ครับผม
ก็ล็อกโดนเติบบัดนี้ยูกิเพิ่นก็ล้างถ้วยอยู่หลังบ้าน รถเลยร้องบัดนี้
อื
เลยร้องแป๊ดขึ้นจั่งซี้นะแบบว่า
ม
ค่ะ
ขึ้นเดียวเที่ยเดียว
ครับผม
บัดนี้เพิ่นนี่ก็เลยย่างมาเอาแม่ครูเพิ่นสิกลับแล้วบ่น้อเพิ่นคือบ่ติดเครื่องรถเพิ่นสิมาเปิดประตูให้แล่นมาสิเปิดประตูแป๊ดอีกบัดนี้
ค่ะ <chuckles>
เพิ่นก็ตื่นแล้วบัดนี้เอ้าแม่อันพอดีแม่ครูก็เลยยืนอยู่ชั้นสองว่าแม่นรถผู้ใดอั่นมาหน้าบ้านว่าเพิ่นบีบ
เออ
ค่ะ
แตรใส่ห่าลางแม่นรถเจ้าของไฟวาบขึ้นมาพร้อม
โอ
ปู่เลาก็เล่นแผลงๆแม่ว่า
้ ครับผม
ค่ะ
สงสัยย้านลูกหลานบ่สนใจบ่เอาจั่งซั้นนะ
เออมื้อแม่ครูลงนั่นล่ะว่ารถอั่นปู่กะพริบนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับผม
072นั่นล่ะ
อืม
แม่ครูก็เลยอันนั้นลองเบิ่ง
ค่ะ
<laughs> พอได้ค่าอาหาร
ครับผม
ค่ะก็นี่ล่ะการ ไฟมันกะพริบขึ้นนั่นน่ะค่ะมันก็บ่แน่แม่นบ่
ครับผม
เพราะว่ามันอาจจะเป็นหวยรัฐบาลไทย
ครับ
ค่ะหวยรัฐบาลไทยแล้วบัดนี้มื้อคืนรึแม่นปู่มาย้ำให้แม่ครูก็ยังว่า
ค่ะ
ก็บ่แน่เนาะพ่อเนาะ
ก็เลยฝันเห็นปู่ติแม่ครู
ก็หยิบก็จับไว้ฝันเห็นปู่ว่าเลาร้องว่า17
อืม
17รึแม่นแม่ครู อั่นนิมิตฝันคือความหมายว่ารึมันแม่นเป็นจริงจั่งซี้นะ
ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆบ่ได้ฝันอั่นไฟกะพริบนี่บ่ได้ฝัน
ครับผม
ค่ะเห็นคาหูคาตาแล้วจนได้ย่างออกมาจนเอ้าก็กุญแจก็อยู่ในรถอยู่ในกระเป๋าคือเก่าจั่งซี้
ครับ เอ
แม่ครูก็ตั้งกระเป๋าไว้
อ ครับผม
มันกะพริบบัดนี้มันร้องบัดนี้แม่ครูก็คิดว่าแม่นรถผู้อื่นเนาะ
ครับ
ว่าแม่นรถผู้อื่นอยู่หน้าบ้านเพิ่นสิให้เปิดประตูให้บ่ซั้นบัดนี้อั่นยูกิเพิ่นก็แล่นคือกันเพิ่นสิมาเปิดประตูว่าแม่นแม่ครูนั่งอยู่ในรถ
ครับ
ว่าแม่นสิเอารถออกไปรถแดงอะ โอ้น่ะมีแปลกแปลกแต่ว่าแม่ครูก็ว่างวดก่อนก็เป็นได้เยี่ยมอยู่เนี่ยมันก็
<chuckles>
ค่ะ
ออกเห็นบ่
ครับ
ค่ะ
หวยรัฐบาลไทยนั่นล่ะออก 71เลยแม่นบ่งวดก่อน
แม่นครับแม่น แม่นสุดรถไอ้ร้องอยู่นี่เนาะครับเนาะ
อืม ร้องสามเที่ยน่ะ
ครับ
หอยสังข์จนตื่นเพิ่นนั่งอยู่เอาเรื่อยยังว่ารถคันนี้เป็นแต่ว่ารถคันอื่นนี่ส่ำใดถึงสิบ่ร้อง
ครับผม
ค่ะ ก็จั่งว่ารึแม่นปู่มาให้โชคเรา
ครับ
เนาะค่ะเพราะว่าเราเชื่อของหมู่นี้หั้นนะไม่
ค่ะ
ครับ
เชื่ออย่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงบางเทื่อบางทีเพิ่นก็อาจจะบอกเราตรงตรงบ่ได้
ครับผม ครับผม
หรือว่ามันก็เลย เป็นเสียงออกมาจั่งซี้น่ะค่ะห่าเที่ยผู้ลางคนก็ว่ายางรถรั่ว
ครับผม ครับ
ห่าลางคนก็ว่ารถขี่มาดีดีบ่เคยดับจักเที่ยแล้วมื้อเลขสิออกจั่งซี้เพิ่นว่าเลขรถเพิ่นดับเลขรถเพิ่น03แหม
ครับผมโอ
<laughs> เพิ่นก็ได้อีหลี
้ ครับผม <chuckles>
นี่ล่ะมันมีบางสิ่งบางอย่างให้เราเห็นจั่งซี้นะ
ครับผม
ให้ว่าแม่ครูก็เชื่ออยู่ค่ะแม่ครูงวดนี้แม่ครูก็มักพร้อม
ครับ
แม่ครูก็สิหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย7117บ่ทันขึ้นเงินเด้อค่ะนี่
ครับ
อันแม่ครูถือบ่ทันขึ้นเงินอยู่แต่ว่าก็สิไปขึ้น
<chuckles>
เดี๋ยวมื้อใดมื้อสันวันดีถามปู่ก่อนปู่เลาสิพาไปขึ้นมื้อใดให้ไปหยิบให้พร้อมเนาะ
ครับผม
แม้แต่อั่นยิ้มจำได้บ่แม้แต่47เห็นบ่
ครับ
4774ปู่เป็นผู้บอกยิ้มเดะ
แม่นครับ
มื้อนั้นยิ้มโทรไปนะ
ครับ
คาคุยกับปู่อยู่ปู่ก็เลยว่ายิ้มๆเลาว่าหยังนะบวกกันได้74
ไอ้
ค่ะอายุแม่ครูค่ะ
47 นั่นน่ะ
ต่ออายุให้ค่ะ
อายุบ่เอออ๋อต่ออายุให้แม่ครูเนาะ
ให้ลูกศิษย์ลูกหาต่อร่วมกันต่ออายุให้แม่ครูว่าซั่นว่า
เออ
ครับ บวกกันแล้วได้47ปีรึ 67ปีนี่ล่ะประมาณ76ปี74นี่ล่ะ
อืม นี่ล่ะหน้าสามตัวแม่ครูก็ได้
ครับ ครับ โอ
เพียอันนี้ก็โชว์ให้เพิ่นอีกได้ยิ้ม
้ ครับผม
ฮะ
นี่นะครับ
8998นี่ล่ะหอปู่บ่ถิ้มจักเที่ย
ครับ ครับที่แม่ครูว่า
แต่ว่ามันก็บ่เน้นแม่ครูไปเน้น97หลาย
ครับ
ลอตเตอรี่ไปเหมา97หลาย
อืม
คือว่าอันนี้เป็นตัวรองเนาะครับเนาะ
อืมตัวรองได้89ผู้ลางคนก็สิว่าอ้าวแม่ครูคือบ่เว้าให้ฟังแหน่เพิ่นสิว่าบ่หยิบบ่จับแต่ว่าแม่ครูก็หยิบจับประจำค่ะมี8ก็บ่อยากให้มันหลายตัวเนาะ
ครับ ครับ มันก็ขาดบ่ได้ครับ ถ้าเผื่อไอ้มาบ้านเลขที่หอปู่เนาะครับเนาะ
8 เออ มันจั่งใดก็ถิ้มบ่ได้นะคะ 97 98แม่ครูเอาอยู่แล้วกับ 70งวดนี้แม่นว่ามัก19
ครับ ครับ งวด
17แต่แม่ครูก็ถิ้ม70บ่ได้คือกัน
ครับ
ครับ
กับ97 หอปู่ตาฉายา997 คือเด้อ
ครับ ยัง ยังไงก็กันไว้ครับกันไว้
ครับ <chuckles>
เพิ่นสิเฮ็ดเสื้อแจกกันอยู่แต่997บ่แม่นบ่
โอ
ครับ
้ครับเพิ่น
เพิ่นว่ามื้อแห่ต้น
โอ้ เพิ่นฝันว่าปู่ให้เฮ็ดเสื้อ
แม่นอันเพิ่นมาเนาะเพิ่นมาเว้าให้ฟังเพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นบ่ยิ้ม
ครับ สร้างปังปั่นไฟเนาะ
เออเพิ่นได้เรื่อยแหม
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นฝันคิ้วๆ
ครับ เพิ่นฝันว่าปู่ให้เฮ็ดเสื้อ
อืม
เลขที่ 997ว่าซั่น
เออได้เล่าได้ยินเลาว่าสีแดงพร้อมแม่นบ่
ครับ สีแดงพร้อม
อืม
ครับ
เออจั่งสัมภาษณ์เลาเนาะหาเลามา
ครับผม ครับ
จั่งสัมภาษณ์เลาว่ามื้อไปแห่ต้นเงิน
ครับผม
แต่ว่าปู่เลาว่าปู่บอกติ
ครับ ฝันว่าปู่ตาบอกคันได้มีโชคให้เฮ็ดเสื้อให้ถวายพ่อให้มันทันมื้องานว่าซั่นว่า
อืม อืม มื้อให้มื้องานพร้อมเออ
อืม ครับ ครับก็มื้องานวันที่19แล้วมั้งครับ
ก็สิได้เฮ็ดมาให้ปู่ให้เบิ่งวันที่16เนาะแม่นบ่
ครับผมวันที่16ให้มันทันก่อนมื้องานครับผม
เอาบ่ขึ้นเอาบ่ขึ้นเอาอั่นโชคเอาหมานเนาะ
ครับผม
นี่ล่ะเพิ่น
นี่แหละผู้มีโชค
เพิ่นมีความเชื่อเนาะค่ะเพิ่นมีความเชื่อที่เพิ่นว่าปู่ไปหาเพิ่นในฝันจั่งซี้
ครับ ครับผม
แล้วก็เป็นเสียงหรือว่าไปเขียนให้จั่งซี้งวดนี้บอกว่าให้เขียนใส่เสื้อ997ว่าติ
ครับผม
อืมนั่นล่ะก็พิจารณาเด้อค่ะเด้อแม่ครูก็เว้าสู่ฟังให้เป็นแนวทางเนาะค่ะให้เป็นแด
ครับให้เขียนเบอร์เสื้อ997แต่ว่ายังบ่ย้ำเพิ่นอีกว่า
เออ
เอ้า คันเฮ็ดเบอร์เสื้อให้พ่อ 997แล้วก็พ่อสิให้โชค19ว่าซั่นว่าในฝัน
อืม ว่าจั่งซี้ติโอ้ก็ตัวเดียวกันล่ะกับแม่ครู 17 19เนาะ
ครับผม ครับตัวเดียวกันครับ ครับผม
เออแม่ครูก็มักอยู่แล้ว17 19งวดนี้มักเป็นพิเศษแต่ว่าก็สิเอา97ไว้คือเก่าก็สิได้สั่งไว้คือเก่าบ่ขาดเดะพ่อ
ครับผม <chuckles> ครับ <chuckles>
<laughs> ขาดบ่ได้เพราะว่าหอปู่เนาะ
ครับ
อั่นเวลาเพิ่นมาขายลอตเตอรี่เพิ่นสิไว้แล้วเดะแม่เอาไว้อีกคือเก่าคือเก่าคือเก่าหั้นบ่
ครับมันก็เป็นเลขมงคลเนาะครับเนาะ
ค่ะเป็นเลขมงคลถือว่าเป็นเลขมงคลอยู่หอ
ครับ คือจั่ง 970จั่งซี้เป็นเลข
ค่ะ
หอ
หอปู่ลี
ครับ หอปุรีครับ ก็ต้องเอาไว้ครับผม
ค่ะ เออมื้อวันที่9 ให้ปู่เรียกธูปไปให้ตัวยิ้ม
โอ้ ครับผม
ให้ปู่เรียกธูปไปให้
ที่ให้แม่ครูไปจุดธูปครับ
แล้วก็ว่าแม่ครูสิไปจุด
ครับ ครับผม ครับผม
นะคะสิไปขอพรเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
อยู่หอปู่ตา
ครับ
นะคะ อยู่วัดศาสนุบลวรารามไปจุดธูปขึ้นแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับผม ครับ
ค่ะ ความเชื่อเนาะค่ะ อันนี้มันเป็นเสี่ยงทายซื่อๆ
ครับผม
มันเป็นเสี่ยงโชคอะนะ
ครับ ครับ
อันนี้เราเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่เราเนาะค่ะอันนี้คือความเชื่อของเรา
ครับผม
เราอยาก
ครับ
ลุ้นว่า จับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้จักใบสองใบ ห่ามันมีโชคก็บ่แน่เดะ
ครับผม
ได้รางวัลที่ 1 ที่ 2 จั่งซี้ ที่ 3 ที่ 4 ก็มี คือแม่ครูแหล้ว ได้ยินว่า 47 ว่าปู่บอกกับยิ้มจั่งซี้
ครับผม
แม่ครูก็ไปดึงไว้ 4774 ไปออกเลขท้าย 3 ตัวแม่นบ่ 6 ค่ะ
เลขท้าย 3 ตัว
647 บ่ทันได้ขึ้นเงิน
ครับผม
บุญจะได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
นี่ล่ะ มันก็บ่แน่เนาะค่ะ เพราะว่าดวงเรางวดนี้บ่ได้งวดหน้าอาจได้
ครับ
แล้วก็แม่ครูให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ สู่ผู้สู่คน อีพ่ออีแม่เราค่ะ
ครับผม
ที่เพิ่นร่วมบุญมาขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาว ปู่ตาปกปักรักสงรักษาลูกหลานบ้านเมืองให้อยู่ซุ่มกินเย็น แล้วก็ขอให้ลูกหลานได้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานได้ทำบุญร่วมกันเด้อปู่เด้อสาธุให้ได้สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ
สาธุสาธุครับ
ให้ปลดเปลื้องหนี้สินค่ะ
ครับ
สาธุค่ะ
สาธุ สาธุ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกทุกท่านทุกๆคนเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 5 กรกฎาคมเนาะค่ะ 2567 ค่ะก็ได้มื้อนี้ค่ะแม่ครูหอมหวนเฮาก็ค่ะมาบอกบุญคือเก่าแล้วค่ะ แล้วก็เอาแนวทางเนาะค่ะ ความฝันมาบอก FC ค่ะ มาบอก FC แล้วเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ แม่ครูเฮาก็ฝันเนาะค่ะ แม่ครูฝันค่ะ มื้อคืนนี้ล่ะค่ะ แม่ครูฝันค่ะ ฝันว่าเป็นเสียงปู่เนาะค่ะมาฮ้องบอกตัวเลขเนาะค่ะ หรือว่าแนวทางค่ะ เสี่ยงโชคค่ะ หรือว่าแม่ครูเราจะค่ะคิดฮอดปู่หลายหรือว่าจั่งใดเนาะค่ะ แม่ครูฝันว่าปู่มาฮ้องบอกเนาะค่ะ17เด้อค่ะ ที่แม่ครูเราฝันว่าปู่ตาเรามาฮ้องบอกก็คือ17ค่ะ จดไว้เนาะค่ะ เตรียมสมุดปากกาจดค่ะ ถ้าเพื่อได้ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อได้ไปเสี่ยงโชคเนาะค่ะ แต่ว่าค่ะแม่ครูก็หยิบจับค่ะลอตเตอรี่ไว้ก็คือ17เนาะค่ะ17 19 16เนาะค่ะที่แม่ครูหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะที่แม่ครูค่ะ ที่แม่ครูว่ารถม้าแดงฮ้องเนาะค่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีจริงเนาะค่ะบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพิ่นก็อยากให้โชคให้ลาภแต่ว่าเพิ่นก็บอกเป็นโตตรงๆบ่ได้เนาะค่ะก็เลยค่ะเฮ็ดแนวแปลกๆให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะค่ะ เพื่อลูกหลานจะได้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะ ก็คือทะเบียนรถม้าแดงค่ะ2071เนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครู เอากุญแจไว้ในกระเป๋าเนาะค่ะสำหรับค่ะขาเหี้ยนได้ยินเสียงแตรดังเทื่อหนึ่งค่ะ ดังแป๊กขึ้นเนาะค่ะ แล้วก็แม่ครูก็เลยย่างออกมาส่องเบิ่งค่ะ ว่าเผื่อมีคนมาหน้าบ้านบ่ว่าซั้นให้เปิดประตูค่ะ ก็เลยค่ะนางขาเหี้ยนก็เลยย่างมาเพื่อจะเบิ่งอีกกับรถฮ้องอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ก็คือทะเบียนรถม้าแดงเนาะค่ะ2071เราก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่า ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ มักก็ตามบ่มักเราก็ผ่านค่ะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีจริงเนาะค่ะ ไม่เชื่อห้ามลบหลู่เนาะค่ะ ค่ะ บางเทื่อบางทีเพิ่นก็อาจจะ ปู่อาจจะมาให้โชคให้ลาภเนาะค่ะ หรือว่าจะมาย้ำทะเบียนรถก็ได้ ทะเบียนรถก็2071เนาะค่ะ เรามักตัวใดเราก็ไปหมุนเล่น ตัดเล่น ตัดหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็มีช่างไฟเนาะค่ะ ช่างไฟอยู่อำเภอเพ็ญค่ะ เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าปู่ให้เฮ็ดเบอร์เสื้อ ค่ะ พ่ออยากให้เฮ็ดเสื้อให้พ่อสิได้บ่ว่าซั้น ให้เฮ็ดเบอร์997เนาะค่ะ แล้วก็ถ้าเฮ็ดได้พ่อก็สิให้โชคว่าซั้นว่าค่ะ ถ้าเฮ็ดได้อีหลีพ่อจะให้โชคก็คือ19ว่าซั้นว่าค่ะ เราฟังดีดีแล้วก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางความฝันของแม่ครูแล้วก็ความฝันของช่างไฟเนาะ มักเราก็ตามบ่มักเราก็จั่งเลื่อนผ่านเนาะค่ะ ค่ะ มักก็ฟ้าวไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เพื่อได้เสี่ยงโชคค่ะ ค่ะ แล้วก็บุญเนาะค่ะ บุญวันที่9บุญวันที่9ค่ะ แม่ครูก็จะได้รวบรวมค่ะ นำ ผ้าป่าไปถวายค่ะ เพื่อสร้างพญานาคเก้าเศียรแล้วก็สร้างศาลาค่ะ แล้วก็ จะได้ ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง แล้วก็เป็นมื้อวันที่19เนาะค่ะ เป็นมื้อวันที่19ก็สิมีบุญอีกค่ะ ก็จะมาบอกบุญเนาะค่ะ วันที่19ค่ะ เป็น ค่ะ วันที่19เนาะค่ะ เป็นงานมุทิตาของพระอาจารย์ดวงดีค่ะ พร้อม ค่ะ FC ท่านใดเนาะค่ะก็อยากมาร่วมค่ะ งานก็จั่งมาเนาะค่ะ คือพร้อมทั้งมีแนวเสพแนวงันแล้วก็ FC ทางไกลค่ะ อยากร่วม โรงทานหรือว่าค่ะ อยากร่วมโรงทานค่ะ ติดต่อมาทางช่องหรือว่าติดต่อมาทางทีมงานก็ได้ หรือว่าจะมาด้วยตนเองก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ แล้วก็จะย้ำก็คือ2071ค่ะ ที่ค่ะแม่ครูเราฝันว่ามี ปู่มาฮ้องบอกเนาะค่ะ ปู่ฮ้องบอก17ค่ะ แล้วก็ ความฝันของช่างไฟเนาะ ความฝันของช่างไฟก็คือฝันว่าปู่ตาอยากให้เฮ็ดเสื้อค่ะ ให้เบอร์997แล้วก็ถ้าเฮ็ดได้ ปู่ก็จะให้โชค19เด้อค่ะสำหรับแนวทางความฝันของช่างไฟค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ให้ FC ทุกทุกท่านค่ะ ให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมาน ร่ำๆรวยๆ ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคน แตงโมขอกราบสวัสดีค่ะ